VMA แกง blackpink ค่ะ พี่ซูออกมาบอกแล้วนะคะว่าทำไมนะในงาน VMA ค่ะ blackpink ถึงได้เลือกจัดใส่ชุดสีดำกันหมด ทั้งที่ปกติเนี่ยพวกเธอค่ะชอบจัดชุดที่มันเป็นสีสันมากกว่านี้นะคะ โดยเธอค่ะบอกว่าเป็นเพราะว่าคิดว่านะจะไปเดินพรมแดงใช่ไหมดังนั้นทุกคนค่ะจึงเลือกตัดสินใจว่าใส่ชุดสีดำกันดีกว่า แต่ว่าพอไปถึงหน้างานนี่สิคะ เอ้า มันกลายเป็นงานเดินพรมดำซะอย่างนั้นนะ โถ เอ็ม ที วี Video Music Award ปีนี้ค่ะ แกง blackpink ซะแล้วเนาะ ก็ถึงว่านะคะทำไมถึงได้จัดชุดดำกันเนาะ แต่ว่านะคะ แต่ละปีเขาก็มีคอนเซปต์ไม่เหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าปีที่แล้วจะเป็นพรมแดงจริงๆอะนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะพี่ซูเดี๋ยวปีหน้าค่ะไปเดินใหม่เนาะ ซึ่งคิดว่านะคะ VMA ปีหน้าไม่น่าจะพลาดนะคะ ถ้ามีโอกาสค่ะเชื่อว่าเขาต้องเชิญสาวๆ blackpink ไปร่วมงานอีกอย่างแน่นอน เพราะว่านะปีนี้ไปแล้วปังมากๆค่ะ เรตติ้งเนี่ยดีกว่าปีที่แล้วนะถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว blackpink ก็ได้รางวัล Best Metaverse Performance นะคะจาก พับจี ด้วยใช่ไหมด้วยคะแนนโหวตเนี่ยสูงถึงนะคะ สามร้อยยี่สิบ ล้านคะแนนกันเลยทีเดียวค่ะ คือมันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ซีนที่น้องลิซ่าค่ะขึ้นรับรางวัล Best K-pop เนี่ยก็ถูกพูดถึงโดยสื่อเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แถมโชว์ Pink Venom นะคะ คนในฮอลก็ชอบมาก ปรบมือกันกรี๊ดสนั่นนะคะ สนั่นฮอลค่ะ แถมตัวแม่อย่าง Taylor Swift นะคะยังมีการลุกขึ้นมาเต้นอีกด้วย บรรยากาศเนี่ยประทับใจกันมากๆเนาะ ก็ไม่ใช่แค่เราด้วยนะ แต่หมายถึงผู้คนทั่วโลกเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสค่ะปีหน้าแอดเชื่อว่า VMA ค่ะต้องเชิญสาวๆ blackpink ไปอีกแน่เลย แล้วก็นอกจากนั้นมันเป็นช่วงต้นเดือนใช่ไหมพี่จีซูค่ะก็มาทักทาย Blink นะคะ เธอบอกว่ามีเรื่องอยากจะคุยกับ Blink เนี่ยเยอะเลยนะ พวกเราเนี่ย comeback มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆก็อยากจะเจอ Blink ให้มากกว่านี้ แต่ว่ามันก็หมดเดือนสิงหาไปแล้วเนาะ ดังนั้นค่ะ ก็นั่นแหละค่ะไปเตรียมตัวเจอกันเดือนหน้าเลยนะคะ งานพวกเธอค่อนข้างแน่นค่ะ อย่างเช่นวันนี้เนาะพี่ซูเนี่ยก็มีการบินไปที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ แต่ว่าจุดหมายปลายทางของเธอเนี่ยจะไปทำอะไรเนี่ยก็ยังไม่มีใครทราบนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะที่น้องลิซ่ารีบบินกลับจากอเมริกามาที่เกาหลีนะ คิดว่าเป็นเพราะว่าวันนี้ค่ะมีงานถ่ายของทาง Celine นั่นเองนะคะ เพราะว่าเห็นมีข้าวกล่องค่ะ ส่งไปที่สตูดิโอนะที่เธอทำงานอยู่ด้วยนะคะอ่ะแอดก็เอาอัปเดตเนาะข่าวสารของสาวๆ blackpink ค่ะมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า